สวย โหเฮียหน้านูนมาตึงมากเลย
จริงไม้เดียวต้องรู้เรื่องแล้วเนี่ยนะ
ใช่ถ้ามีตัว นี่ไงเฮ้ยมีไอ้เหี้ย ไม่กัดให้โดนไปเลยวะ ให้จบไป ไอโดแน่นอนเมื่อกี้ ไม่โดนอีก เหมือนกัดห่วงถิ่นนะ จุดตามตัวเบลอเลยเย็ดเข้ยังตามอยู่เลย
มันไม่กัดวะ
มันรันเวย์มันสั้นเกินไปตอนแรกมันติดใบไม้มาเหยื่อ
มันก็เลยลังเลลังเลหน่อย
ใช่มันติดใบไม้ไงตอนแรกอ่ะ ตามมาวะจุด ดันดันดัน
ไอ้ยี่แม่งงับหางไปแล้วเห็นคาตาเลยฮะ
เออ นี่ไงยังตามอยู่
โอ้ย
โอ้โห
แม่งหยิบงับหางไปเลยคาตาเลยอ่ะ
โคตรแสบ อุ้ยอยู่จุด อุ้ย อยู่จุดอยู่งัดครับใจบางครับมาแล้ว มาแล้วโอ้ช่อนสวย
ปลดล็อกเว้ย
ช่อนตัวใหญ่
ไอ้ยะ
โอ้โห
ใจบางรอดแล้ว
ใจบางทำงานแล้วครับ
ดีเลย
สายดีว่ะจุด
โอ้
แหมนึกว่าจะเหงาซะแล้ววันนี้
ย
ใจบางครับผม ตัวเบ็ดกี่โอเนี่ยจุด
โรเบิร์ตน่าจะสัก
4 โอได้ไหม
4 โอ
ช่อนสายสวยเลยครับ ปลาช่อนคลอง15
5
สวยงามเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน